สวัสดีครับ ผมนายบุญฤทธิ์ ดีนนุ้ย สฟค 2/1 นี้จะมาอธิบายการทำงานของมอเตอร์แบ่งเป็น 4 ส่วน โดยใช้หลอด LED แทนการหมุนของมอเตอร์ 1 สเต็ปจะเท่ากับ 7.5 องศา ดังนั้น มอเตอร์ จะได้ 360 องศานำมาหาร 360 หาร 7.5 จะได้ทั้งหมด 48 สเต็ป โดยแบ่งเป็น 4 ส่วน โดย 48 หาร 4 เท่ากับ 12 โดย ใน 2 ส่วน 4 จะมีเท่ากับ 12 สเต็ป นำ 12 มาหาร 4 โดยใช้ 4 ตัวนี้แทน LED ทั้ง 4 หลอดจะได้ 3 สเต็ปใหญ่ดังนี้ นี่นะครับ ลองกด ครับแล้วเราก็เข้ามา Proteus ครับ นะครับ กดแล้วเราก็กดที่เราก๊อปไว้ แล้วกดโอเคครับ แล้วกดรันนะครับ กดสวิตช์เลยครับ ไฟ LED ก็จะรันตามนี้เลยนะครับ ถ้าต้องการให้ ทำงาน 1 รอบ 360 องศาจะเอา 3 คูณ 4 นะครับ 4 ก็คือส่วนที่ เราแบ่งไว้ให้นะครับ ข้างต้นนะครับ เราก็จะไปเปลี่ยน จาก J3 เป็น J12 นะครับ เรากด Compile เข้า Proteus นะครับ แล้วก็เลือก เหมือนเดิมครับ ไฟล์ที่เรา ทำไว้ครับ ก็กดโอเคครับ ครับ ก็กดสวิตช์1แล้วนะครับ ก็กดสวิตช์1แล้วก็จะติดทั้งหมดนะครับ 12 สเต็ปใหญ่เลยนะครับ12 สเต็ปใหญ่ก็ 48 สเต็ป นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ